ถ้าอาจารย์ยกแก้วนี้ขึ้นมาแล้วก็ถามลูกศิษย์ว่าในมือฉันนี่คืออะไร ถ้าลูกศิษย์ตอบว่าแก้วอ่ะคนนั้นก็กลับไปฝึกต่อ อีกคนหนึ่งมาก็ตอบว่าเป็นหินอ่ะหินก็กลับไปฝึกต่อ อีกคนหนึ่งตอบว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะเธอลงไปสอนธรรมะได้ ถ้าเธอเมื่อไหร่เธอเห็นว่าแก้วไม่ใช่แก้วอย่างที่อาจารย์ยกขึ้นเนี่ยเมื่อนั้นเธอก็เข้าสู่ความเป็นมหาสุญญตานั่นแหละเขาวิมุตติไปอยู่ตรงนี้ คิดไม่ทันความน้อยใจวันนี้ร้องไห้น้ำตาไหล และใครร้องไห้ร้องไห้เรื่องอะไร และใครเป็นคนร้อง แล้วมันมีอยู่จริงไหมไอ้สิ่งที่คิดอาจารย์บอกแล้วมันสมมุตินะลูกเราก็ไม่ใช่มีคนเดียวพ่อแม่เราก็ไม่ใช่มีคนเดียวคนรักเราก็ไม่ใช่มีคนเดียวมีเป็นล้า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 นคนแล้วเราก็มาหลงอยู่ในนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่กตัญญูไม่รักพ่อรักลูกไม่ใช่นะคนละเรื่องนะในการพิจารณาธรรมให้เห็นว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงนะมันเป็นสมมุตินะนะนี่ก็เกิดจากวิบากกรรมก็เลยมาเป็นพ่อเป็นแม่เรามาเป็นลูกเราเกิดจากกรรมที่มันทำร่วมกันมาลูกเราอาจจะเป็นพ่อเรามาก่อนก็ได้ลูกเราอาจจะเป็นผัวเรามาก่อนก็ได้มันไม่รู้เลยในอดีตแต่มันรู้ว่าชาติเนี้ยฉันต้องมาทุกข์กับลูกมาทุกข์กับพ่อกับแม่มาทุกข์กับตัวเองเพราะเราทำกรรมมานั่นเองแล้วเราก็จะบอกว่าดังนั้นเราจะดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องในชาตินี้ให้ดีที่สุดและจะไม่ต้องกลับมาเกิดมาทุกข์ใจอีกใครที่มาทำร้ายฉันใครที่มาทำอะไรให้ฉันเสียใจทำอะไรฉันทุกข์ใจเราจะอภัยให้หมดทุกคนแล้วเราจะมีอะไรให้เสียใจอีกไหมจะมีอะไรให้ร้องไห้อีกไหมเหลือแต่การอยู่เพื่อผู้อื่นอยู่เพื่อสังคมอยู่เพื่อพระศาสนาเท่านั้นเองแล้วก็อยู่เพื่อตายไปเท่านั้นเองจิตก็จะไม่มีที่ไปเกิดแล้วจบสิ้นภพชาติลงณขณะนั้นเองถ้าเห็นว่าทุกอย่างเป็นสมมุติก็เข้าสู่ความเป็นวิมุตติธรรมก็มีอยู่เท่านี้นะธรรมะท่านไม่ได้มีอะไรยุ่งยากกว่านี้เลยนี่เลยเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะปัญญาจึงเกิดขึ้นณขณะที่ฟังธรรมนี่เองในครั้งพุทธกาลก็มีผู้บรรลุธรรมในขณะที่แสดงธรรมนั่นเองนะเท่านั้นเองท่านแล้วจะอยู่อย่างมีความสุขในทุกๆวันไม่โทษใครอีกแล้วไม่ด่าใครอีกแล้วไม่ว่าใครอีกแล้วรับอย่างเดียวใครจะมาด่าก็โอ้ฉันเคยด่าเธอมาฉันขอโทษนะเราไม่ต้องเจอกันอีกแล้วเอาด่าฉันให้พอซะมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยท่านโอ้โหจากปกติเราแบกตัวเราไว้นี่นะพอได้อย่างนี้นะมันหลุดออกไปหมดเลยนะไม่เหลืออะไรเลยนะยิ้มทั้งวันนะแต่ไม่ใช่คนบ้านะ <laughs> มันอภัยได้นะ ชนะอะไรก็ไม่สู้ชนะใจตัวเอง ธรรมะคือธรรมชาติจริงๆแล้วถ้าเราเห็นความเป็นธรรมชาติเราจะเข้าใจวิบากแห่งกรรมเข้าใจกฎแห่งกรรมและออกจากกรรมได้ทันทีเลยมันมีกรรมเพราะมีเรามีเราเพราะมีเจตนามีเจตนามีความหลงเพลิดเพลินยินดียึดถือครอบครองเป็นเจ้าของมันจึงทุกข์ เมื่อเห็นได้ดังนี้มันจะมีอีกไหมล่ะถ้ามันไม่มีแล้วนะมันก็ขาดออกไปเท่านั้นเองก็เหลือแต่มหากิริยาของจิตก็ใช้ชีวิตอยู่ให้มันมีความสุขต่อไป บวชไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ดูแลพ่อแม่ไปถ้ามันมีพ่อแม่ให้ดูแลมีลูกเมียมีหนี้สินทรัพย์สินเงินทองก็ดูแลไปใช้ไปรอตาย แต่ใครที่โบ้ฆราวาสคับแคบแล้ว พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วลูกเมียก็ไม่มีแล้วหนี้สินก็ไม่มีอ้าวบวชที่นี่เห็นประโยชน์แล้ว ในการที่เข้าไปบวช นั่นต่างหากล่ะแล้วก็สืบพระศาสนาช่วยเหลือผู้คนต่อไป นั่งสมาธิโรคภัยรุมเร้ายิ่งนั่งสมาธิโรคภัยรุมเร้าท่านเข้าใจผิดว่าการนั่งสมาธิจะช่วยท่านนั่นเหรออันนั้นท่านตั้งเป้าผิดโรคท่านมาจากอะไร มาจากวิบากกรรมเก่า ท่านฆ่าสัตว์ไว้มากท่านฆ่าผู้อื่นไว้มากท่านเบียดเบียนผู้อื่นไว้มากชาตินี้ท่านก็ต้องเจ็บป่วย และท่านจะบอกว่าฉันเป็นคนดีทำไมฉันต้องเจ็บป่วยฉันเป็นคนทำบุญอันนั้นมันของเก่า ไอ้ที่ทำนี่ยังไม่ให้ผลเลย เข้าใจไหม แต่ถ้ามันรู้มันเข้าใจแล้วมันละมันอภัยโอ้ กูนี่เองทำตัวกูเอง กูป่วยเพราะทำตัวตัวเอง มันจะเหลืออะไรให้ทุกข์อีกวะทีนี้ ป่วยก็โอ้ยนะเอารับมันไป สู้มันไปอยู่กับมันไป ดูแลมันตามอัตภาพไปอย่าให้มันป่วยกินก็อย่าไปกินหวานกินเค็มอย่าไปกินของมันอย่าไปกินของทอดอย่าไปกินของเกินเที่ยงเพราะกินแล้วมันสะสมมันเป็นโรคภัยพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพมีอารมณ์แจ่มใสไม่เครียดเนาะ แล้วมันจะป่วยได้ไหมทีนี้ มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อันนี้อะไรนั่งสมาธิต้องหายป่วยนะนั่งสมาธิต้องสงบนะโอ้ยตั้งเป้าผิดแล้ว ตั้งเป้าผิดมันก็ผิดดินั่งสมาธิเห็นว่ากายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กายเป็นแต่เพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าธาตุนี้ก็มีการเจ็บมีการแก่มีการอาพาธไปตามเหตุปัจจัยของมัน เมื่อเห็นได้ดังนี้อ้าวถ้ามันไม่ไหวก็ขอให้มันตายไปแต่ถ้าร่างกายมันยังไหวมันยังสร้างคุณงามความดีให้ผู้อื่นได้มันยังสร้างประโยชน์ให้โลกได้ก็ขอให้มันได้อยู่ต่อขอให้หายจากโรคภัยหายเลย นั่นไง แสดงให้ดูพร้อมกันนะเห็นไหมเมื่อกี้นี่ ยายอาจารย์เป็นโรคเกาต์เป็นเบาหวานเป็นความดัน มีมีแผนการรักษาอยู่โรงพยาบาลเอราวัณนี่จะเอามาให้ดู แล้วสุดท้ายก็เป็นมะเร็งที่คอแล้วก็ลามเข้าต่อมน้ำเหลือง เล่นขี้เล่นเยี่ยวบ้วนน้ำลายจะตายแล้วอาจารย์ดูแล อาจารย์ก็บอกโอ้ยายนี่เลี้ยงอาจารย์มาตั้งแต่เด็กแปดสิบห้า อาจารย์ก็ตั้งจิตอธิษฐานบารมีเลยนะ ว่าถ้าบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือผู้คนสอนธรรมะผู้คนมาเนี่ยให้ผู้คนได้พ้นทุกข์ได้ออกจากทุกข์นี่ บุญนั้นมากประมาณ ขอให้ยายได้มีอายุขัยต่อไปอีกสักห้าปีเถอะ เพื่อที่จะได้สอนธรรมให้แกเข้าถึงธรรมะหรืออย่างน้อยก็ขอให้ได้ไปเกิดในสุคติภูมิ แต่ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ปรากฏว่าไปฉายแสงได้สามครั้ง แกก็ฉายไม่ได้แล้วแกเบลอแกแกไม่รู้เรื่องแล้วแกเล่นเยี่ยวแกจำตัวเองไม่ได้แล้วอาจารย์ก็บอกเอางั้นเอากลับไปตายที่บ้านนะครับ ก็บอกแม่อาจารย์เฝ้าเองนะตอนนั้นตอนนั้นก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ หลังจากนั้นมา เชื่อไหมท่าน ยายอาจารย์หายหมดทุกโรค เบาหวานก็ไม่เบาหวานก็ไม่มีความดันก็ไม่มีเกาก็หายโอ้ยมะเร็งก็หาย คือไม่ได้ใส่ใจเลยอาจารย์ไม่ให้กินยาเลยไงก็ให้กินแต่ยาสมุนไพรเฉยๆแต่ถ้ามันจะตายมันก็ต้องตายนะท่านนะแต่มันอาจจะมีกุศลผลบุญที่เกื้อหนุนกับคุณยายคุณยายอาจจะเคยเป็นโยมอุปถากอาจารย์มาก่อนในอดีตชาติก็ได้ใช่ไหมบุญมันก็เลยเกื้อหนุนกันก็มีมีส่วนได้ แต่ไม่ใช่ว่าการอธิษฐานจิตแล้วจะใครให้ไม่ตายหรืออะไรไม่ใช่นะ มันมีมันมี cofactor หรือว่าบุญมันร่วมกันมานะ เพราะเพราะคุณยายก็ก็เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กนะ จิตต้องว่าด้วยกิเลสต้องไม่มีด้วยใช่ไหมครับไม่ต้องไปให้ค่าอะไรเลยมันมีกิเลสของมันอยู่แล้วท่าน ทุกการที่ท่านคิดนั่นแหละคือกิเลสแล้วท่านรู้ไหม มันประกอบด้วยอะไรตัณหาอวิชชาและอุปทานในทุกขณะที่ท่านคิดขึ้นมาเนี่ย ท่านรู้ไหมนั่นคือเจตสิกการจะเกิดเจตสิกได้ก็ต่อเมื่อมีวิญญาณขันธ์ไปตกอยู่ใน อารมณ์แล้วเกิดภาพแล้ว ไม่ทันเลย แต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นว่ามันไม่มีตั้งแต่ต้นนะแล้วมันก็เกิดมีมาตามเหตุปัจจัยมันจะเหลืออะไรให้เป็นเราอีกไหมทีนี้เห็นได้ดังนี้มันก็ได้วิมุตติเท่านั้นเอง แต่ที่เรารู้เนี่ยมันเป็นสมมุติทั้งหมดเลยสมมุติหมดเลยให้ทานเนี่ยไม่ให้เกินหลังเที่ยงไปเพราะว่าระบบเมตาบอลิซึมเนี่ยมันไม่ทำงาน หรือในแพทย์แผนไทยถ้าเรียนแพทย์แผนไทยมันจะทราบเนาะการย่อยอาหารจะไม่ดีแล้วมันจะสะสมสะสมไกลโคเจนสะสม เรื่องของ fat ทำให้อ้วนมีไขมันเป็นโรคนะก็เลยให้กินแค่ถึงเที่ยงพอหลังเที่ยงก็ไม่ให้ทานแล้วเพราะทานหลังนั้นมันจะไม่เผาผลาญเมตาบอลิซึมมันจะไม่ดีนั่นเองมันก็จะไปสะสมกินเค็มมากก็เป็นโรคไตกินหวานก็สุดท้ายอินซูลินมันพร่องไปก็เป็นเบาหวาน กินมันมากก็ไปเป็นโรคหัวใจนี่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดในหลอดเลือดก็เป็นโรคความดันสูงสุดท้ายก็เป็นเลือดเส้นเลือดในสมองแตกก็เกิดจากการรับประทานนั่นเอง การกินของท่านนั่นสร้างโรคท่านท่านรู้ไหมถ้าท่านดูแลสุขภาพอย่างดี ด้วยความ healthy ออกกำลังกายดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอแต่ว่ามันไม่ได้การันตีว่าจะไม่เกิดโรคนะเพราะโรคคือกรรมเก่ากินโปรตีนกินอะไรก็ตามก็เป็นมะเร็งเหมือนเดิมถ้ามีกรรม แต่เราจะพยายามดูแลตามอัตภาพ คือไม่ให้มันทุกขเวทนาหรือไม่ปนเปื้อมันเกินไป พอเข้าใจไหมกรรมมันมันจะให้ผลเองต่อให้ท่านกินดีอยู่ดีถ้าถ้ากรรมวิบากท่านเคยทำมาก็เป็นมะเร็งเหมือนเดิม พอเข้าใจไหมดังนั้นเราไม่ต้องไปคาดหวังตั้งเอาอะไรเลยว่าการกินนี้เพื่อการไม่เป็นโรคไม่ใช่แต่การกินนี้เพื่อยังอัตภาพไม่ให้มันเกิดทุกขเวทนาเท่านั้นเองกินพอประมาณกินมากไปก็เป็นโรคกินมากไปก็เป็นทุกข์กินน้อยไปก็ทุกข์ก็กินพอดีพอดีเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่ไงล่ะ คำสอนของพระเจ้าจึงจึงปราณีตงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดทั้งหมดเลย พอเข้าใจไหม <laughs> ไม่มีส่วนไหนเลยที่ ที่ขัดแย้งกับชีวิตประจำวันท่านไม่มีเลย ท่านท่านถือศีลแปดไม่ได้ท่านก็บอกให้ถือศีลห้า ถ้าท่านถือศีลห้าไม่ได้ล่ะ ท่านก็บอกรักษากายวาจาใจมันก็ศีลใช่ไหม <laughs> ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเท่านี้ทำได้ไหมนี่คือศีลแล้วนะ ว่าไม่เอาวาจานี้ไปเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่นไม่เอากายนี้ไปเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่นไม่เอาใจนี้ไปคิดร้ายไปคิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นทำเท่านี้ท่าน มันจะไปยากอะไร นี่ศีลมันก็บริบูรณ์ศีลคือความปกตินะ เท่านั้นเอง ถ้าศีลท่านบริบูรณ์ท่านเข้าไปอยู่ในสังคมไหนท่านเป็นคนหนึ่งไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ด่าทอคนอื่น มีความเมตตากรุณาเห็นไหมมันอยู่ในศีลนะ ท่านไม่อยากได้ของคนอื่นเลยเงินวางไว้กระเป๋าตังวางไว้ท่านไม่ทุจริตเข้าไปบริษัทเขาท่านไม่โกงเขาท่านไม่อยากได้ของเขา ท่านรักษาผลประโยชน์เขานี่ ท่านได้โบนัสเยอะกว่าเขาไหม ท่านมีคนรักไหมนายท่านรักไหมเห็นไหมศีลมันจึงเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานไงถ้ามันศีลบริบูรณ์แล้วมันถึงมีความสุขไงไปกินเหล้าจากคนที่ไม่เคยพูดมันก็พูดมาก จากคนที่ไม่เคยทะเลาะกับเมียมันก็ทะเลาะกับเมีย จากคนที่ไม่กล้ามันก็กล้าขึ้นมา จากปกติคนขับรถปาดหน้าแล้วมันก็ผ่านไปถ้ากินเหล้ามาดูมันตามไปชนท้ายเลยเห็นไหมว่า ทำไมพระพุทธองค์จึงให้มีศีลล่ะ ก็เพราะมันจะได้มีความปกติไง ศีลจึงเป็นบาทฐานจึงเป็นเบื้องต้นให้เกิดสมาธิเพราะสมาธิต้องปราศจากนิวรณ์ห้าตัว ปราศจากความรักความโลภความโกรธความหลงเหมือนอาจารย์บอกไว้เมื่อกี้ปราศจากความอยากในกามคุณอยากอะไรตาก็อยากเห็นแต่ของสวยๆหูก็อยากได้ยินแต่เสียงเพราะๆจมูกก็ได้กลิ่นหอมๆผิวก็จะสัมผัสนุ่มๆใช่ไหมใจก็อยากได้แต่สิ่งที่คนเอาใจถูกใจพอใจ ไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องขวางกั้นความสงบ เรียกว่านิวรณ์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองพยาบาทเบียดเบียนถ้าท่านยังคิดอยากจะฆ่าใครอิจฉาริษยาใคร ท่านว่าคนนั้นมันไม่ถูกคนนั้นมันไม่ดีแล้วท่านจะนั่งสมาธิสงบไหมไม่มีทางเลยถ้ามีโทสะอยู่เห็นไหมหลังจากนั้นก็มีอะไรมีความน้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้ใจหดหู่ใจเป็นไบโพล่าอยากจะฆ่าตัวตายง่วงเหงาหาวนอนมันนั่งสมาธิสงบไหม อย่าว่าแต่นั่งสมาธิเลย หาความสงบในใจยังไม่ได้เลย เห็นไหม นี่นิวรณ์ตัวที่สาม นิวรณ์ตัวต่อมาอุทธัจจะกุกุจจะ ความลังเลสงสัย ความหงุดหงิดใจไม่ใช่ลังเลสงสัยนะอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ มันคิดฟุ้งไปเคยเห็นไหมนั่งอยู่เนี่ยมันคิดไปหาเครื่องบินมันคิดไปต่างประเทศมันคิดนู่นคิดนั่นนั่นนะมันไม่เคยสงบเลยเพราะมันฟุ้ง นี่แล้วมันเกิดความอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดอันนี้ไม่ถูกหงุดหงิดรำคาญใจนี่เป็นเครื่องขวางกั้นความสงบตัวสุดท้ายความลังเลสงสัยเอ๊ะปฏิบัติธรรมนี่มันถูกไหมพระพุทธเจ้าเดินได้เจ็ดเก้าจริงไหมแล้วนั่งสมาธินี่มันมันใช่ไหมนี่ แล้วอันนี้มันฌานหนึ่งหรือฌานสองนี่แล้วมันทำผิดด้วยแต่เอ้ยก็นั่นน่ะคิดอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็ไม่ไปไหนนะวะทีห้าตัวนี้แหละจึงเป็นเครื่องขวางกั้นความสงบ ทีนี้ถ้าปราศจากห้าตัวนี้แล้วมันถึงเข้าไปพอถึงความสงบในสมาธิได้ก็จะมีฌานที่เรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา คิดตรึกตรองหลังจากนั้นก็มีความอิ่มเอมซาบซ่านปิติสุขเกิดขึ้นมาหลังจากนั้นจึงทิ้งทั้งหมดและเหลือแค่อารมณ์เดียวก็ได้ฌานสี่นั่นเอง อาจารย์ไม่ได้ให้ท่านทำฌานนะแต่ทำก็ทำได้แต่ทำฌานแล้วท่านก็จะชอบติดความสงบติดความสุขพอใจในรสอร่อยของฌานนั่นเอง ดังนั้นวิธีของอาจารย์ก็คือให้นั่งสมาธิไม่เกินสักสามสิบนาทีพอดีแต่ถ้ามันเกิดสภาวะขึ้นมาก็นั่งต่อไปได้ ดูในสภาวะที่มันเกิดขึ้นมาเกิดมันมีความรู้หรือสภาวะมันผุดขึ้นมาก็พิจารณาไปแต่ในการพิจารณานั้นก็เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอยู่จริง reference ลงในไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นไหมว่ามันมีความเป็นเราเจืออยู่ในนั้นตลอดเลยลองรู้เฉยๆแล้วความคิดมันเกิดที่หลังสิรู้สึกตัวปั๊บความคิดเกิดมามันดับเลย แต่ถ้าไม่รู้สึกตัวนะความคิดเกิดมามันจะปรุงให้พูด พูดเรื่องนั้น เล่าเรื่องนี้อันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่เรียกว่าสมมุติบัญญัติรู้เฉยๆในอาการที่รู้สึกตัวนี่แหละเรียกว่าสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมก็อันนี้แหละ มันไม่ได้ไปแต่กำหนดดูลมหายใจก็ได้แค่รู้ตัวนี้มันดับหมดเลย นะอาสวะทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เลย เจอสมมุติว่ามันไม่ใช่เราแล้วมันก็เจอวิมุตติเท่านั้นเองมันก็เข้าสู่มหาสุญญตานิพพานก็ประจักษ์เท่านั้นเองว่างสบายเลยว่างเลยว่างเลยประเทศนี้ พอเข้าใจเนาะในว่างนั้นมันมีการเกิดไหมล่ะ มันมีการดับไหมมันมีการเคลื่อนที่ไปได้ไหม และในความว่างนั้นมันมีอะไรไหมมีดินมีน้ำมีลมมีไฟอยู่ในนั้นไหม มีผู้หญิงผู้ชายไหม มันมีสมาธิอยู่ในนั้นไหมมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นแล้วมันมีอะไรให้ทำอีกล่ะในนั้นน่ะ ก็จบเท่านั้นเองก็สิ้นสงสัยเท่านั้นเองแต่ขันธ์ห้าทำงานปกตินะ สุขทุกข์ก็อยู่ปกตินะแต่เข้าหาตรงนั้นไม่ได้แล้ว ไม่มีเราด้วย ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นด้วย ทิ้งหมดเลยไม่เหลืออะไรให้เอาสักอย่างเลย รู้อย่างเดียว รู้เฉยๆ เมื่อไหร่ที่มีคิดก็มีสังขารปรุงเมื่อไหร่ที่คิดก็คือปรุงแต่มันมีปรุงชั่วกับปรุงดีในขณะที่คิดเนี่ยมันปรุงดีแต่อาจารย์ไม่ให้ฝึกให้ปรุงดีปรุงชั่วอาจารย์ฝึกไม่ให้ปรุงเลย ไม่ใช่บังคับไม่ให้ปรุงนะรู้เฉยๆแต่อาการปรุงนั้นมันก็เกิดของมันเองเป็นธรรมชาติของมันเอง แล้วมันก็ดับไป เท่านั้นเอง อาจารย์ครับเห็นความว่างแต่ไม่แน่ใจว่ามาจากสังขารหรือเปล่าครับไม่ต้องไปสนใจสิลูกเอ้ย ให้รู้เฉยๆดูเฉยๆให้ท่านดูเฉยๆดูเฉยๆไม่ต้องไปสนใจครับแต่ถ้ามันมันดูแล้วมันไม่มีภาพ no image no body shape no status no position แล้วไม่รักษาไม่ประคองมีอยู่แล้วเป็นของที่มันมีอยู่แล้ว นั่นแหละถูกแล้วเท่านั้นเอง อุปทานคือเรามีเราจึงมีอุปทานไม่มีเราไม่มีอุปทาน พูดถูกแต่คือความคิด จะมีจะมีสิ่งนี้ได้ก็ต่อเมื่อ ไม่ให้ค่าอะไรเลยรู้เฉยๆนั่นมันก็ดับของมันเอง มันเห็นก่อนนะมันต้องเข้าไปเห็นก่อน เห็นด้วยอาการ หลังจากนั้นมันถึงจะไม่มีเราจริงๆณขณะนี้ก็มีอาจารย์แต่มันไม่มีอาจารย์ณขณะนี้ก็มีคนพูดแหละแต่มันไม่มีใครพูด <laughs> มันยากที่จะเข้าใจ มีแค่สมมุติกับวิมุตติ สิ่งใดเกิดดับสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเกิดสิ่งใดสิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์อันเดียวกันขันธ์ห้านี่เป็นตัวทุกข์ถ้ามีความคิดมีเกิดดับอันนั้นเป็นสมมุติ วิมุตติไม่เกิดไม่ดับ เท่านั้นเองแค่พลิกนิ้วมือเนี่ยนะพลิกจากพลิกจากขันธ์ห้าที่มันเป็นสมมุตินี้ที่มันมีแต่ความคิดมีแต่ความรู้สึกมีแต่อารมณ์พลิกเข้ามาเอ้า มันไม่มีอะไรเลยนะเท่านั้นเองนะท่านแล้วมันจะเหลืออะไรทีนี้นะ มันก็ว่างดับไปหมดเลยแต่มันไม่ใช่ว่างแบบโง่ๆนะมันก็มีอาการเกิดดับทำงานของมันอยู่ข้างนอกของมันมันก็ทำงานต่างอันต่างทำต่างอันต่างจริง มันมีเท่านี้นะ มันไม่มีอะไรเลยนะมันจากความไม่มีแล้วเรามาหลงว่านี่คือผัวฉันนี่คือเมียฉันนี่คือลูกฉันนี่คือผมของฉันนี่คือตัวฉันโอ้ยมีแต่ฉันทั้งนั้นนะมีแต่ตัวกูของกูนั่นแหละ แค่ทิ้งคำว่าตัวกูของกูออกไปเท่านั้นเองทุกอย่างรู้เฉยๆไม่ไปปรุงมันต่อไม่ไปร่วมวงกับมันเมื่อนั้นก็ได้วิมุตติเท่านั้นเอง ง่ายมาก แต่ต้องเห็นนะ รู้เนื้อรู้ตัวไว้รู้สึกตัวไว้ เห็นแน่นอน เข้าไปดูอาการจิตนิ่งจิตเฉยจิตโล่งว่างก็ได้เหมือนกัน ได้ทั้งสองแบบนะ ขอสอบถามค่ะ ยังไงถึงจะลดความคิดได้ไหมโอ้ยพูดไปแล้วมันลดไม่ได้นะความคิดมันทำงานของมัน ถ้ามันมันมันบังคับได้มันต้องไม่คิด นี่มันบังคับมันไม่ได้ มันอยู่ของมัน แค่รู้มันก็ดับแล้ว <laughs> ลองขณะที่ฟังอาจารย์เนี่ย เห็นไหมว่าร่างกายท่านหายไป แล้วก็ท่านก็ไม่คิดอย่างอื่นด้วยแต่สักพักพอพอคิดเรื่องอาจารย์อยู่เนี่ยสักพักมันหลุดไปอย่างอื่นแล้ว เห็นไหมว่าบังคับมันได้ไหมไม่ได้เลย นี่พอรู้เฉยๆว่าอ๋อมันบังคับบัญชาไม่ได้นะมันเป็นการทำหน้าที่ตามธรรมชาติเมื่อรู้ได้อย่างนี้นะ มันจะไม่หยิบจับมาอีกเลย มันจะไม่ทุกข์กับมันอีกเลย สงบก็เรื่องของมันไม่สงบก็เรื่องของมัน เรามีหน้าที่รู้เฉยๆบรมสุขมันจึงเกิดขึ้นตรงนี้แหละโอ้นั่งทุกวันนั่งตอนนี้เกือบสองปีแล้วค่ะ ก็นั่งต่อไปถ้าอยากอยากทำแบบเดิมก็นั่งต่อไปแต่ถ้าอยากเปลี่ยนวิธีการก็ลืมวิธีการเก่าแล้วทำตามที่อาจารย์แนะนำหลังจากผ่านแล้วก็กลับไปใช้อานาปานสติค่อยกลับไปใช้กายคตาสติค่อยกลับไปใช้คำบริกรรมอนุสติสิบกรรมฐานสี่สิบกองใช้ได้หมดหมดเลยหลังจากที่ผ่านแล้ว จิตจบแล้ว นะ ให้ฟังอาจารย์แล้วรู้สึกตัว เออนะอันนี้ถูกต้องนะคนนี้อนุโมทนาทุกท่านนะ ตั้งจิตตั้งใจมุ่งมั่นว่าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เราจะไม่เกิดอีกแล้วเราจะไม่มานั่งเสียใจกับคนรักที่ตายไปกับพ่อแม่ลูกเต้าสามีภรรยาที่ตายไป เราจะไม่ต้องมานั่ง ทุกข์ใจอีกแล้วชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเราแล้วตั้งปณิธานอย่างนี้ แล้วก็รู้เฉยๆไม่ไปให้ค่าไม่ไปตั้งกฎเกณฑ์อะไร รู้อย่างเดียวนี่นะ รู้แล้วก็ดูจิตนิ่งจิตเฉยจิตโล่งว่างความว่างแล้วกันใช้ใช้ความนิ่งความเฉยความโล่งว่างที่อยู่ภายในที่มีอยู่แล้ว คำว่าอยู่ภายในของอาจารย์ก็อย่างเช่น ยกขวดน้ำขึ้นมานี้เห็นขวดน้ำไหม อ่ะนึกเข้าไปดูความว่างสิขวดน้ำนี่หายไปจะเห็นความว่างทันทีนั่นแหละแล้วก็ไม่รักษาไม่ประคองความนิ่งความเฉยความโล่งว่างตัวนั้นสักพักหนึ่งก็จะหลุดออกมาดูขวดน้ำใหม่ก็ปล่อยมัน นึกได้ก็ดูใหม่นึกได้ก็ดูใหม่ ทำอย่างนี้ไม่นานจิตจะเข้าไปเห็นจิตและก็เข้าไปเห็นอริยสัจเองจิตพร้อมรู้พร้อมเข้าใจ นั่นแหละเรียกว่าธาตุรู้วัฏสงสารนี่มันโหดร้ายยิ่งนักท่าน บางคนเนี่ย ไม่ได้ฟังในนี้นะไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์ ไม่ได้เกิดแม้กระทั่งในศาสนาพุทธ บางคนไม่ได้มีแม้กระทั่งศรัทธาไม่มีความเมตตา มีแต่ความหวงแหนอยากได้อยากมีอยากเป็นเกิดขึ้นมาก็เพื่อตอบสนองตนเองแล้วก็ตายไป เห็นไหมว่า ยากที่จะได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราอย่าไปทำร้าย อย่าไป ต่อว่าผู้คนที่เป็นนับถือพุทธแล้วไม่เข้าใจนะ พยายามช่วยเหลือเขาให้มากที่สุด นะในขณะที่เขาหลงอยู่เราพยายามดึงเขาได้เท่าที่เราจะทำได้ถ้าทำไม่ได้สุดท้ายก็อุเบกขา แต่เราจะไม่ทำร้ายศาสนาพุทธด้วยการ ไปต่อว่าไปด่าทอแต่เราช่วยกันทนุบำรุงพระศาสนาด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองทำตัวเราทำญาติเราทำพ่อแม่พี่น้องเราทำสังคมที่เราอยู่ให้ได้ ศีลห้าบริบูรณ์เท่านั้นเอง นะหลังจากนั้นก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็มีความเสียสละจาคะเท่านั้นเองท่านสังคมก็จะมีแต่ความสงบแล้ว ไม่ต้องไป สนใจคนอื่นเลยเขาจะไม่เขาจะชั่วเรื่องของเขา เราดีพอแล้ว และเราก็จะตายด้วยความดียินดีนะ ยินดีที่จะตายพร้อมที่จะตายเสมอ อยู่เพื่อรอวันตายเท่านั้นเองเอาอนุโมทนานะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขอนอบน้อมแด่พระธรรมขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ ก็ขอบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวรพุทธศาสนาได้ให้ธรรมะเป็นฐานได้ช่วยเหลือผู้คนในพ้นทุกข์บุญกุศลนั้นมากประมาณ ขอให้บุญกุศลนี้เป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลายทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรม ของทุกท่าน นะ ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ขอให้ท่านที่มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน มีมนุษย์สมบัติมีสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติอย่างอัศจรรย์ในทันทีทุกท่านทุกคนเทอญ